นี่ครับผม งาลิ
มันห้างใหญ่เนาะ
ยังก่อ
มันห้างใหญ่มันหนัก
มันหนักแล้วล่มมือขึ้นมันล่มเลยมือขึ้น
อ๋อเอาสิ
มันล่มแล้วมันก็สิสีกเนาะ ผู้เป็นเล่าเก็บหญ้ามันก็สิ
ถือจังหวะ
ถือจังว่าพอดีสีกพังลงไปเลยตอดไล่หุ่มเจ้าของหน้า
เตะตัวหน้าเนาะ
แต่ละตัวเล่าเด้นอนตาปูดอยู่เฮียนเราเนี่ย
นี่ขี้ดินวะ
ฉีดยาไปสองเข็ม
อุ้ย
น้ำดำ
ต่อครับผมต่อ ไปเอามาว่ากันตอดเจ้าของหน้าครับสามแม่ ตาปูบตาปูนอนอยู่เฮียนเรานี่
อันเอาไว้อันนี้มันตัวอ่อนเท่าตัวแก้วอะ
นาเป็นตัวอ่อน ปิจะขาดครับผมจัดมาแล้ว ห้างมาไงครับ อ๋อคือว่าแกะ
จีแกอันนี้อันนั้น
ที่แล้วไงบ่บุญ
คุณมาทำสิคุณ
ท่านผู้ชมครับ ตึกแสคนละเทียครับผมเรียนผ้าปลาเขา นอนแล้ว
โอ้ยมันหัวหลุดเลยว่ะ มันมีแต่ขี้ดิน
อันนี้มันตอตอใหญ่เลยครับ
ตัวนี้
เออดูหมดถ้าท่ายเอาตอนไปเผาก็ถือดราม่าอีกเขาถือ
มือมือมือ
มาสิคุณมานั่งตรงนั้น
ถือเข้าว่าอหยังก็
เอานั่งตรงนี้
ลูกยาอยู่
ถือ เขาว่ารังแกสัตว์อีก
เมื่อไหร่ร่างแกสาด
บอกว่าตอนไปเผาไหม เออตอนนี้คือแกะเอามาแล้วครับอันตรายครับผม
ข้างนี้มันหล่นลงมาว่ะอยู่
ข้างนี้มันลน <laughs> ดึกดึกเจ้าของหาตาผุดตาปู
ผู้ใดกินแมันไทย
คนขางหน้า มันหนาเผาอยู่เว้ย มันหนาเผาเบิ่งคลิปนี้เสียดายเลย
มา
อัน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 
ขึ้นลบ
อันนี้มันตัวใหญ่แล้ว
อุ้ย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 อันนี้คืออย่าง
ขี่มันตัวนั้นเฮ้ยอันนี้มันพร้อมฟักแล้วท่านผู้ชม
บ่
เออ เจ้าขามันแล้ว
มันนี่เอาอะไรบ่นี่
เอาได้เอาได้ค่อยๆเล่มพอ
มันบ่ได้ดอก
ได้อยู่กินไหนก็
มุนละเป็น
บ่เบียร์ นี่นะครับผม งาลิ
มันห้างใหญ่เนาะ
ยังก่อ
มันห้างใหญ่มันหนัก
มันหนักแล้วล่มมือขึ้นมันล่มเลยมือขึ้น
อ๋อเอาสิ
มันล่มแล้วมันก็สิสีกเนาะ ผู้เป็นเล่าเก็บหญ้ามันก็สิ
ถือจังหวะ
ถือจังว่าพอดีสีกพังลงไปเลยตอดไล่หุ่มเจ้าของหน้า
เตะตัวหน้าเนาะ
แต่ละตัวเล่าเด้นอนตาปูดอยู่เฮียนเราเนี่ย
นี่ขี้ดินวะ
ฉีดยาไปสองเข็ม อันนี้ไปหอยสีมงคลเลยนี่
หล่อมันมาอยู่
อุ้ย
เก็บใส่ถุงได้ไหมเอามาใส่ถุง
เอาวะนี่ ล่างออกว่าละตอง
ล้าง อืมไม่ได้ขี้ดินมาเลย จังเลย
นี่มึงมึงหนึ่งเลยมึงนี่แต่อยู่ยิงอยู่ยิงอยู่นี่เว้ย เซ็นเซอร์เขาอะ หัว ดึบดึบดึบ
นี่นี่นี่ว่าแต่แกบังมันออกได้ขอลงเลยเนาะ
ตัวนี้เดี๋ยวเบิ่งมันไต่อยู่
ตัวน้อยมันบ่
เออดึบดับดึบดับอยู่ แต่ว่ามันบ่อลายเนาะมันบ่อคือมันหัวแต่เห็ดบ่องว่ะ เนาะอันมูนมันโป่งๆนี่มันมันบ่อเดียวเนาะ
ที่ขุดอยู่แล้วก็ขอออก นี่นี่นี่
ขอเลย
เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่ บ่ดราม่าได้ครับผม
รังเล็กเดียวมันจะได้ยังไง
ยังเหรอ บ่ต้องละ เอามาแกะไป ตัวนี้ก็หั่งก่อนอยู่นี่
ไปวะ
เอ๊ะมันได้ยักด่างตอง แม่หนังอีก แม่งเนี่ย แม่งอ่ะ
ขนกเลย เออเออเออแกให้คอยแบบนี้เดี๋ยวคอยขอเอง
ไกลๆอยู่ดีว่ามีตัว
หลายคนอาจจะว่าเขากินของพิสดาร
แต่ว่าบ่ค่อยเห็นคนเอาลงปานใดนี่
อันนี้แม่ถือให้ก็สัตว์
บ่บ่
เรียบร้อย
ฮะ
แกไปใส่เสื้อผ้าเลย
แม่ก็เลยเขาแบบ น้าว่าเบิดตาตอดกูกูแลนมาขี่จักรยานกูเมียเลย ตั้งตัวละ
เออ
วันนี้จะมากินต่อนะครับ ต่อหัวเสือ
<laughs> ทั้งกินทั้งยานละจ้า
เดี๋ยวใช่นะ เดี๋ยวจะไปตอนตรงไหนอะฟังต้องห้างหนึ่งเนี่ยเนาะ
เอาขี่มันท่ามันเศร้าอ่ะ
เอาไปเพิ่นจักถ้วยได้หรอตอง
ยี่สิบตัวแม่วางขอมาแล้ว
ยี่สิบตัว
<laughs> เท่ากับนับยี่สิบตัวไปเลย เออแตกแตกแตกแล้ว
เกือบแม่นม่วนไป จับหน่อไม้โลนใส่หมูสับหน่อไม้เนาะโลนใส่กับไปโลนใส่เจ้าของหน้าเนาะ
นาทีเครื่องเป้าวะ
ใช่ไปเลย เจ้าเจ้าเจ้าที่ไม่แก่เลย
เริ่มได้
เจ้าเก๋มาอย่ามา
แล้วฟันเห็นพญาวันฝันเจ้าฟันมาไอ้สอนทั้งสอนทั้ง
อันนี้มันมีตัวอะไรอ่ะ
ไม่มีแล้ว
อันนี้มีปะ
นี่กันนี่ดิ
กินได้บอกจังสันเจ้ากินได้สิ
เอาขี้มันออกเลย มันมีขี้มันดิ
อุ้ย เจ้าสิเมาเด้
ขี้ขี้มันดำๆไหม
ไหนน้องฟิล์มอ่ะพูดกับยายหน่อยสิ
ตัวเจ็บบ่เอง
เอามันกินได้อยู่บ่
ตัวมันน่ะ
น้องฟิล์ม
เอามันไม่มีด่างมันไม่มีตัวเลย ไม่ได้ด่างตัว
ฮัลโหล พูดกับน้องฟิล์มหน่อย
อืมขี้แตกว่าตัวนี้
ไม่เอาบ่พูด
ฝากมาเด้อโทรศัพท์อ่ะ
ไอ้น้องหันก่อน
เมื่อไหร่จะ
เออตอนนี้แม่ก็ไปข่าวแม่ไปอาบน้ำแม่ไปอาบน้ำเรื่อง